ผู้ปกครองชุมชน และโรงเรียนบ้านงิ้วให้แน่นแฟ้นมั่นคงยิ่งขึ้น ศึกษาปีที่ 6จำนวน 18 คน และนักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3จำและกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ต่อโรงเรียนและชุมชนตลอดไป จึงเรียนรายงานให้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านงิ้วได้รับทราบและพิจารณาด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ
และกล่าวเปิดขอเรียนเชิญค่ะ
คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูผู้ปกครอง ที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน กระผมนายเสกชาติตะวันดีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านงิ้ว รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ ทางโรงเรียนบ้านงิ้วจัดให้แก่โรงเรียน ให้แก่นักเรียน ผู้สำเร็จ นี้ หรือไปเรียนต่อที่โรงเรียนอื่น เนื่องจากยังไม่พ้นเกณฑ์ภาคบังคับ และขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่เรียนจบการศึกษาภาคบังคับแล้ว ก็คงจะไปเรียนต่อในชั้น การศึกษาขั้นพื้นฐานชั้นสูงขึ้นต่อไป ในนามของคณะครูโรงเรียนบ้านงิ้วทุกคน ขอขอบคุณ คณะ กรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง ที่ให้ความเชื่อมั่นรักศรัทธาไว้วางใจและตัดสินใจให้ลูกหลานของท่านเข้าเรียนโรงเรียนบ้านงิ้วของเรา ขอขอบคุณครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านงิ้วทุกคนที่ตั้งใจสอนลูกศิษย์ มาด้วยความเอาใจใส่ ขออำนาจที่ทำร่วมกันมา ได้โปรดดลบันดาลให้ผู้ปกครองนักเรียน คณะครู คณะ กรรมการสถานศึกษา ที่รักความผูกพัน มั่นคงยั่งยืนยาวนานระหว่างพวกเราตลอดไปชั่วกาลนาน วันนี้ได้เวลาทุกคนแล้วขอเปิดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ ของนักเรียนโรงเรียน 2563 ณ บัดนี้
ปฐมนิเทศ เมื่อเข้ามาอยู่ แล้วหลังจากเราจบก็มีการปฐมนิเทศ ให้นักเรียนมีแนวทางการปฏิบัติเช่นระเบียบวินัยของโรงเรียน นักเรียนต้องรู้จัก ครูต้องแนะนำ
มาพาให้เราไขว้เขวนะครับ ก็ขอฝากพวกเราว่าอย่าลืม เป้าหมาย เพราะว่าเราโตไป เราก็ต้องประกอบอาชีพ แล้วก็เรา ก็จะเป็นอนาคตในการพัฒนาประเทศต่อไปนะครับ สำหรับน้องป.6 นะครับ ก็ขอให้ รักษาคะแนนรักษาคุณความดีรักษาเกรดนะครับ ตั้งใจเรียน
ปีที่3นะคะที่การจบการศึกษาภาคบังคับ พวกเราก็มีหน้าที่ไปศึกษาต่อนะคะ ทั้งสายสามัญและก็สายอาชีพ อยู่ที่ว่าเราจะถนัดสายไหนนะคะ ให้นักเรียนเลือกศึกษาภาคบังคับ ก็คือนักเรียนจะต้องเรียนต่อชั้นม.1 ม.2 ม.3 นะคะ ก็มีนักเรียน 5 คนที่อีกส่วนหนึ่งก็เรียนที่โรงเรียนของเรานะคะ ก็ที่สุดในชีวิตของเราก็คือคิดดีทำดี พูดดีนะคะ ให้นักเรียนรู้ว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำนะคะ ให้ตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตที่ดีของเรานะคะสำหรับครูขอฝากนักเรียนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ผมนายอดิศักดิ์ สุนไตยในนามตัวแทนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ก็ผมรู้สึกมีความยินดีและมีเกียรติอย่างมากที่ได้รับความไว้วางใจมากล่าวความรู้สึกในวันนี้ ส่วนตัวของกระผมนั้นได้เรียนในโรงเรียนแห่งนี้เป็นระยะเวลา 10 ปี ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตลอดระยะเวลาที่ผมเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ ผมได้ทั้งมิตรภาพ ความสุข และความทุกข์ปะปนกันไปและได้ความรู้มากมาย อีกทั้งก็ผมยังภูมิใจที่เรียนในโรงเรียนแห่งนี้ เพราะว่ามีครูที่คอยอบรมสั่งสอนในรายวิชาต่างๆ และการประพฤติปฏิบัติตน ถึงแม้ว่าบางครั้งกระผมและเพื่อนๆจะทำผิดไป แต่ครูก็คอยชี้นำแนวทางที่ถูกต้องด้วยความหวังดีอยู่เสมอ เพื่อให้พวกผมโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดี และเป็นอนาคตของชาติที่ดีครับ อีกทั้งครูยังเป็นกำลังใจและแรงผลักดันที่ทำให้พวกผมประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆ นอกจากความรักและความหวังดีที่คุณครูมีให้กับผมแล้ว และเพื่อนๆกับผมมีบทกลอนที่จะกล่าวแทนคำขอบคุณครับ ศิษย์น้อมกราบขอบพระคุณคุณครูเหลือ ที่คอยเกื้อเจือจุนหนุนใจฉัน ทุกสิ่งดีที่บัดนี้มีทุกวัน ก็เพราะครูผู้เลือสรรบันดาลมา มีเพียงคำกล่าวเอ่ยเผยให้รู้ ถึงคุณครูผู้ชี้ทางการศึกษา ศิษย์วันนี้ได้ดีด้วยปัญญา ก็เพราะครูผู้เมตตานำพาไป สุดท้ายนี้ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่ผมได้พบกันในโรงเรียนแห่งนี้ แต่ก็ผมคิดว่ามิตรภาพและความผูกพันที่มีให้โรงเรียนแห่งนี้จะยังอยู่ตลอดไปครับ และก็ผมและเพื่อนๆขอสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตที่ดีของตนเองและนำความสำเร็จมาสู่โรงเรียนแห่งนี้ครับขอบคุณครับ
นะคะขออนุญาตแทรกคุณครูเกียรติชัยนะคะท่านบอกว่าวันนี้มีบิ๊กเซอร์ไพรส์นะคะกับนักเรียนนะคะ สเปน
วิดีโอ สเปน
ถืออะไรเนี่ยสเปนรูปนี้ถืออะไรเอาไปติดไว้ที่บ้านนะคะ ให้นึกถึงคุณครูนะคะ โอ้หล่อมากเลยภาพนี้นะคะ มาเลยค่ะเชิญค่ะ ภาพนี้นักเรียนไม่เลือกเองนะคะคุณ ไม่ใช่ภาพงานแต่งนะเอาภาพไหนมานะคะให้ตัวเองนะคะ เธอคือกำลังของชาติไงกล้อง ยิ้มแบบมีเลสไนนะโอ้เหมือนมากเลยค่ะภาพนี้ ไม่ได้ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จากคุณครูเกียรติชัยนะ คนเดียวกันหรือเปล่าผมสั้นกับผมยาว ต่อไป ชนินาถค่ะเชิญค่ะ ลูกค้าโทรเข้านะแม่ไม่รับก็ได้ เด็กหญิงหยก ภาพไหนเนาะยืนรอเลยค่ะ ใครคะจีบเอาแต่รูปตัวเองใช่ไหมคะ หน้าตัวเองอยู่ตรงไหนก็จีบเอาเนาะโอ้ ให้มายืนตรงรูปตัวเองตามลำดับ คนสุดท้ายคือสเปนไปเนี่ยยืนตรงคุณครูเนี่ย
จับด้วยนะ
ป.6 ก็แอบคิดในใจเมื่อไหร่ผมจะจบม.3 อีก3 ปี อ๋อป้ายนี้คุณครูบอกว่าเป่ายิงฉุบเอา เพราะถ้าตัดนี่เสียดายเนาะ เปลี่ยนกันถือก็ได้ค่ะเดือนละ1 คน 9 เดือน อาถอดแมสค่ะถอดแมส
มา เอายิ้มบัดนี้
เป๊ปซี่ ค่ะ
หัวหน้าห้องต่อไป
ใครเป็นหัวหน้าเลเหรอ ไปโฆษณาอยู่ร้านเธอเลย หน้าร้านเดินผ่านไปผ่านมาก็เห็นนะคะ